ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจักรวาลแห่งเรื่องเล่าในเรื่องเล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา เรื่องเล่าตำนานพญานาคที่มากด้วยทิฏฐิจึงได้ถูกปราบ คราวเมื่อพระโพธิสัตว์เจ้าได้เสวยชาติ เป็นพญานกเอี้ยงสีทอง ได้นำบริวารออกหากินอยู่ในแถบเมืองพะเยา ด้วยความเป็นพระโพธิสัตว์ ทรงบำเพ็ญเพียรบารมีอยู่ เมื่อมีโอกาสก็จะหลีกออกจากฝูงบินเดี่ยว เที่ยวไปมาผู้เดียว เพื่อแสวงหาความสงบสุข เพื่อสมณธรรม นกเอี้ยงพระโพธิสัตว์ได้บินลงมากินและอาบน้ำ ณ สระน้ำใหญ่อยู่เป็นประจำทุกวัน วันหนึ่งเมื่อพระโพธิสัตว์ได้ดื่มกิน และอาบน้ำจากหนองน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้บินขึ้นไปจับกิ่งไม้ ต้นใหญ่ต้นหนึ่งใกล้ที่อยู่ของตน แล้วได้เริ่มใช้จะงอยปากทำความสะอาด และพักผ่อนอิริยาบถอยู่โดยการแผ่ปีกและหางตากลม เพื่อให้แห้งและสบายตัว ขณะนั้นได้มีเหยี่ยวตัวใหญ่ตัวหนึ่ง บินโฉบมาข้างหลัง ลงมาจิกตีกินนกเอี้ยงโพธิสัตว์ นั้นเป็นอาหาร เมื่อพระโพธิสัตว์เห็นดังนั้นแล้ว ก็เจริญเมตตาสมาธิ กำหนดอิริยาบถลมหายใจเข้าออก ไม่มีความอาฆาตแค้นในเหยี่ยวตัวนั้น พญานกพระโพธิสัตว์ได้มาตายณบริเวณหนองน้ำดังกล่าว และเวลาได้ล่วงไปตราบนานเท่านาน ครั้นพระโพธิสัตว์เจ้าได้บำเพ็ญเพียรภาวนา ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ทรงดำริที่จะตั้งมั่นพระศาสนาไว้ทั่วโลก โดยเสด็จไปในที่ต่างๆ ทั้งแว่นแคว้นน้อยใหญ่ มีพระมหาเถระชื่อว่าอานนท์และพระมหาเถรานุเถระติดตาม เมื่อเสด็จมาบริเวณเมืองพะเยา ผ่านมาทางดอยจอมทอง นายช่างทอง หรือพระครูประหลัดสุวัฒนจริยคุณ กล่าวว่าคำว่าช่างทองในที่นี้ไม่ได้หมายถึงทอง แบบในภาษากลางปัจจุบัน เพราะคำที่แปลว่าทอง ในภาษาล้านนาจะเรียกว่าคำ ดังนั้นคำว่าช่างทองในที่นี้คงหมายถึงตอง ซึ่งเป็นภาษาล้านนา มีความหมายว่า อุปกรณ์ลักษณะคล้ายขัน ได้เห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ จึงได้มาถวายภัตตาหารเช้า หรือจังหัน แด่พระพุทธองค์ แต่ไม่ได้ถวายน้ำแด่พระพุทธองค์ โดยมีนัยว่า ด้วยพระเมตตาของพระพุทธองค์ที่จะทรงสั่งสอนพญานาคราช ด้วยบุญของพญานาคราชเองที่จะได้ร่วมสร้างพระพุทธศาสนา และด้วยเหตุแห่งการจะประดิษฐานพระศาสนาให้ถาวร ลำดับนั้นพระพุทธองค์จึงได้สั่งให้พระเถระชื่อว่าอานนท์ให้ไปตักน้ำ ณ หนองน้ำใกล้ดอยจอมทอง เมื่อพระอานนท์เดินลงไปตักน้ำ ณ หนองน้ำดังกล่าว ปรากฏว่าพญานาคไม่ยอมให้น้ำ แสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆ พระเถระอานนท์จึงนำเรื่องดังกล่าวมากราบทูลพระพุทธเจ้า และพระองค์ก็ทรงเสด็จลงไปปราบพญานาคราช โดยการเนรมิตพระวรกายให้ใหญ่โตขนาด 32 ศอก เหยียบหัวพญานาคไว้ พญานาคเมื่อถูกพระพุทธองค์ทรงข่มด้วยอาการดังกล่าว ก็หมดพยศนิ่งอยู่ พระพุทธองค์ทรงใคร่ครวญดูว่า นายช่างทองถวายข้าวให้เราแต่ไม่ถวายน้ำ พญานาคราชไม่ให้น้ำ เป็นเพราะเหตุอะไร พระองค์ทรงเล็งเห็นเหตุการณ์ทั้งในส่วนของอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ทรงเรียกพระเถระมาตรัสว่า อานนท์ ตำบลแห่งนี้เป็นสุสานแห่งตถาคต เมื่อครั้งตถาคตเป็นพญานกเอี้ยง โพธิสัตว์ได้ถูกเหยี่ยวจิกตีกินเป็นอาหารอยู่ณหนองน้ำนี้ หนองน้ำนั้นจึงชื่อว่าหนองเอี้ยงมาจนถึงทุกวันนี้ บริเวณกว้านพะเยาแต่เดิมยังไม่มีประตูกั้นน้ำแม่อิง เป็นที่ลุ่มต่ำมีหนองน้ำใหญ่น้อยอยู่ติดติดกัน และมีสำรางหลายสายเชื่อมติดกัน ยังไม่มีประตูกั้นน้ำแม่อิง จึงยังไม่มีสภาพเป็นกว้านอย่างทุกวันนี้ หนองน้ำสำคัญคือหนองเอี้ยง ปัจจุบันคือกว้านพะเยา หลังวัดศรีโคมคำ มีนิทานกล่าวถึงดังนี้ว่า เมื่อพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นนกเอี้ยง อาศัยอยู่ที่ไม้ขอนสักต้นหนึ่งบนดอยจอมทอง แล้วบินลงไปหนองน้ำเพื่อกินอาบทุกวัน วันหนึ่งเมื่ออาบน้ำแล้วก็บินไปจับอยู่ต้นไม้หนึ่งใกล้ที่อยู่ของตน แล้วแผ่ปีกและหางอยู่ที่นั่น ขณะนั้นมีเหยี่ยวตัวหนึ่งมาตีกินนกเอี้ยงเป็นอาหาร ครั้นพระโพธิสัตว์ได้ตรัสเป็นพระสัพพัญญู แล้วมาฉันภัตตาหารเช้า ที่บ้านช่างทอง ตำบลเขาจอมทอง ท่านก็เทศนาให้พระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ ตำบลนี้เป็นป่าช้าของตถาคตแห่งหนึ่ง และเหตุนี้สระนี้ทุ่งนี้ จึงได้ชื่อว่าหนองเอี้ยง หรือทุ่งเอี้ยง เรียกตามนามนกเอี้ยงนั่นแล และได้ขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่อดีต พญางำเมืองเป็นกษัตริย์เมืองพะเยา พระร่วงเป็นกษัตริย์เมืองสุโขทัย เมื่อทรงพระเยาว์ทรงเป็นสหายร่วมสำนักเรียนเดียวกัน และต่างเป็นใหญ่ครองแคว้นอิสระแก่กัน แต่แล้วก็ได้เกิดปัญหา มีเรื่องราวพิสดารอยู่ในพงศาวดารเมืองเงินยางเชียงแสน ว่าดังนี้ เมื่อครั้งนั้นพระร่วงคิดถึงพระยางำเมือง ผู้เป็นเกลออยู่เมืองพะเยา ก็เสด็จออกจากเมืองสุโขทัยไปเยี่ยมยาม ครั้นถึงเมืองพะเยาแล้ว ก็สนทนากันด้วยถ้อยคำต่างๆ ครั้นพระร่วงแลเห็นนางเทวีของพญางำเมือง มีรูปร่างงดงามบริสุทธิ์ ดุจดังนางเทพธิดา ก็มีความปรารถนา คืนหนึ่งพระร่วงก็แต่งตัวให้เหมือนพญางำเมือง ได้เข้าไปถึงที่นอนของนางเทวี ได้ลักลอบทำสมภาตด้วย ฝ่ายนางเทวีไม่รู้ คิดว่าเป็นพญางำเมืองก็นิ่งเสีย ครั้นพระร่วงกระทำกามคุณแล้ว ก็รีบออกจากห้องนางเทวีไปไม่ช้านาน ต่อมาพญางำเมืองก็เข้าไปหาตามปกติ นางเทวีก็ว่า คืนนี้ท่านดูแปลกประหลาดนัก พระองค์เข้าห้องหม่อมฉันสองครั้ง พญางำเมืองพิจารณาดูก็เข้าใจได้ว่า นอกจากพระร่วงแล้ว ไม่มีใครจะแปลกปลอมมาได้ พระร่วงคิดกบฏต่อกูแล้ว ครั้นรุ่งเช้าพญางำเมือง ก็ได้เรียกไพร่พลสุรเสนามาประชุม เพื่อจะจับเอาพระร่วงให้ได้ ฝ่ายพระร่วงรู้ได้ว่าจะถูกลอบจับ ก็จำแลงกลายเป็นนกเอี้ยงบินหนีไป พญางำเมืองจึงตั้งอธิษฐานแล้วเสกมนต์ไป นกเอี้ยงแปลงร่างอ่อนกำลังก็ตกลงในหนองน้ำแห่งหนึ่ง หนองน้ำนั้นจึงได้ชื่อว่าหนองเอี้ยง นกเอี้ยงแปลงเป็นโคแดง โดดไปในสระแห่งหนึ่ง แต่อ่อนกำลังลงในที่นั้น สระนั้นจึงได้ชื่อว่าหนองวัวแดง พอคนทั้งหลายจะตามทัน งัวแดงนั้นก็แปลงเป็นตุ่นดันเข้าดินไป ที่ตรงนั้นจึงได้ชื่อบ้านตุ่น ฝ่ายพญางำเมือง เสกเสียมขุดดินตามตุ่นไป จนจับตัวพระร่วงได้ ที่พญางำเมืองเอาเสียมขุดตามหาตุ่นเป็นร่องไป เรียกว่าแม่น้ำตุ่นจนถึงทุกวันนี้